สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่ผมคือเก่าครับนายต้นกล้านะครับ วันนี้ส่งลูกค้าฝั่งเขตจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้ส่งวัวแม่สาวนะครับ วัวแม่สาวท้องแรกนะครับเพิ่งผ่านเข้ารอบที่2นะครับพี่น้องครับ
งามอยู่
บรรยากาศการลงนะครับแต่ เจ้าของ ท่านให้ล
เอาสูงแล้วเนาะต้องไหนเนาะ
งฝั่งนี้นะครับแกให้สถานที่ตรงนี้นะครับ ตามความพึงพอใจของท่านลูกค้านะครับ
รถพอดี
<laughs> ยาวสุดรถเลยเหรอครับเดี๋ยว
รถพอดีเหรอ
<laughs> ยาวสุดรถเลย ครับ ตอนนี้
อ๋อกำลังมอง
ท่านลูกค้ากำลังจะโอนตังให้นะครับ ถึงเรียบร้อยนะครับ ปลอดภัยนะครับ อ๋อมาฟังนี่ ถือของ ถือของ
เที่ยวรถก็ไป เอ้าขึ้นรถเก๋งไป ขึ้นไปตรงเขาไปกินเนื้อย่าง <laughs> ไปตรงนั้นพอดีเลย เนื้อย่างไห้เมือง ได้ได้
นะครับลงตามสถานที่ท่านลูกค้านะครับจัดเตรียมไว้ให้นะครับ เข้าคอกเลยนะเข้าคอกเลยครับ
ขอขึ้นไปครับขอ
ย่อย่อย่อ
คืนทินคืนทิน
ไปเข้าคอกลูกไปไปเข้าคอกเข้าคอกไปเข้าคอกไปไปเข้าคอกมันแจ้งถอดกันเลยครับ ดึงไว้นะ
ออกในเลย ออกขึ้นเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันมาใหม่ยันมูนี่ส้นมัน
โอ้โหแม่บล็อกแต่ละตัวครับพี่น้องครับ
อยู่น้ำกันกันเดี๋ยว ค่อยปล่อยมัน
ครับเกรดดีๆทั้งนั้นนะครับ
เป็นไหนคือว่า
ไม่มีแต่ของแท้แล้วครับ <laughs> ตัวนี้ทองแยกเดือนครับ
6 เดือน
ผสมตัวใดครับ
ว่าผสมโคมมันมาแล้ว
เอาเขายกเขาทับโตมากก่อน ไม่ใช่ไหนเอามาทับอยู่นี่
มาทับอยู่นี่แหละเพราะว่ามาฮอดอันเจ้าของก็คิดน้ำประทันน้ำเห็นงัวขึ้นกับเปล่าเอาเลยย้ำขึ้น
ครับ ครับครับครับมันสะดวกกว่ากันเนาะ
มันขึ้น 2 ทุ่ม
ครับต้นนั้นดิ
ตัวนั้นซี่ไว้
โอ้ผสมชีไว้จักเดือนครับต้น
อันนั้นได้2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่า
ใช่นี่บ่นิยมเลี้ยงเล่เนาะ
นั่นลูกตัวที่สองฮะ
ครับ
ใช่นี่บ่นิยมเลี้ยงเล่บ่
ผู้เลี้ยงเขาก็เลี้ยงแต่ว่าบ่มักเพราะว่าเล่นมาเบิดแล้ว
เล่
เล่กัด
เล่เล่เนื้อเนาะ
เล่กัดบาซิน เล่นมาเบิด บาซินก็เล่นก้อนหมู่เลยในบ้านน่ะ
โอ้กินหญ้าอ่อนบ่ขี้เดียวเนี่ย
นะครับ
หญ้าอ่อน
เอามาปิดได้ครับเนี่ย
เรียบร้อยครับพี่น้องครับ เรียบร้อยนะครับ ส่งถึงมือลูกค้าเรียบร้อยนะครับ
มาไหม
ครับ เป็นไงครับผม ถืกใจบ่ครับ
ก็โอเคอยู่
โอเคเนาะ ในโทรศัพท์กับตัวจริงเนี่ยเป็นจังไดครับ ต่างกันบ่
สูสี
สูสีเนาะครับเนาะ เป็นไปได้นะครับพี่น้องครับ เอา นะครับ เดี๋ยวผมเคลียร์เงินกันก่อนนะครับพี่น้องครับ
เคลียร์หญ้า
สวัสดีครับ